อ่าสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับครูก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับใช้สื่อนะครับมัลติมีเดียนะครับเพื่อเสริมความรู้แล้วก็ฝึกทักษะนะครับในเรื่องของการขยายพันธุ์พืช เพื่อเป็นการอะไรครับให้นักเรียนได้ใช้นะครับในการทบทวนแล้วก็หาความรู้เพิ่มนะครับในรายวิชาการผลิตพืชของเรานะครับนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก่อนเราจะเข้าไปใช้ แนะนำวิธีการเข้าก่อนนะครับครูจะแปะลิงก์ คิว อาร์ Code นะครับเอาไว้ในกลุ่มไลน์นะครับแต่ในนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนักเรียนเข้าผ่านตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวขึ้นขึ้นรูปให้ นี่คือตัวนี้อ่าตัวนี้โอเค อ่าอ่าทุกคนลองเข้าดูซินะครับเข้าได้แล้วลองลองเข้าเข้าครับอ่าผ่าน คิว อาร์ Code นี้ ฮะ อ้าวขอโทษขอโทษ อ่าผ่าน คิว อาร์ Code ตัวนี้เดี๋ยวเข้าไปใน ลิงก์ อ่าเข้าได้ไหม
ได้ครับ
อ่าวันนี้จะแนะนำการใช้เดี๋ยวนักเรียนไปใช้กันเองนะไปใช้นอกเวลาเรียนนะครับไปหาความรู้เพิ่มเติมเอาเองอ่าดูตรงนี้นะครับ นะครับ รู้จักแพทเน็ตไหมเนี่ย อ่ามันเป็นสื่อการสอนสื่อสื่อทางการศึกษา อ่าพอนักเรียนเข้าแล้วนักเรียนจะมาสู่หน้าตาอย่างนี้ เห็นไหมครับเห็นหน้าตาเหมือนกันไหม จะคล้ายๆแต่ถ้าอยู่ในโทรศัพท์จะไม่เหมือนไม่เหมือนเลยทีเดียวนะครับ สามารถใช้โทรศัพท์ของนักเรียนเข้าได้ หรือจะกลับมาใช้คอมที่บ้านก็ได้ นะครับถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับใครไม่ได้ไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวดูของเพื่อนไปก่อนวันนี้เพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราเราอากาศไม่ดีนะครับอ่าในสื่อตัวนี้นะจะประกอบด้วยเนื้อหาต่างๆนะครับอันแรกจะเป็นประวัติของครูถ้าอยากรู้ว่าครูมีประวัติอย่างไรก็เข้าไปอ่านได้ไม่จำเป็นต้องเข้าทุกคนอันนี้นะ อันที่สองจะเป็นวิดีโอที่ครูทำเอาไว้นะครับเป็นการแนะนำการใช้สื่อตัวนี้ถ้าใครไม่ทันวันนี้ไปดูวิดีโอตัวนี้นะครับใช้สื่อยังไงนะครับต่อมาอันนี้เป็นเกี่ยวกับเนื้อหาของนักเรียนละนะครับจะมีทั้งหมดเดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะครับจะไม่บังนักเรียนนะ เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ อันแรกคือนะครับแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนจะเข้าไปดูเนื้อหานักเรียนทำแบบทดสอบก่อนมีสามสิบข้อเข้าไปปุ๊บจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้เราเข้านะอธิบายก่อนนะครับนี่อย่าลืมที่สำคัญคือต้องกรอกชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับนะครับมีทั้งหมดสามสิบข้อเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมนี่ นักเรียนก็ติ๊กเลยติ๊กติ๊กติ๊กสุดท้ายสำคัญที่สุดห้ามลืมคืออะไร ห้ามลืมกดส่งเดี๋ยวตรงนี้ก่อน แน่ ถ้าไม่กดส่งก็ไม่มีผลนะต้องกดส่งด้วยนะครับอ่าอันนี้โอเคนะครับ ส่วนที่สองนะครับจะมีอยู่สี่เรื่องซึ่งเป็นเนื้อหานะครับ นี่สี่เรื่องเรื่องที่หนึ่งนะครับความหมายความสำคัญประเภทของการขยายพันธุ์พืชนะครับ เรื่องที่สองการเพาะเมล็ดเรื่องที่สามการปักชำเรื่องที่สี่การตอนกิ่งเดี๋ยวครูขออนุญาตเสียบลำโพงก่อนลืมเสียบจะมีอยู่สี่เรื่องนะครับเดี๋ยวครูจะลองเข้าไปให้นักเรียนดูเนื้อหาเป็นยังไงนะครับเรื่องแรกจะมีอยู่สองเนื้อหานะครับ จะแบ่งเป็นเนื้อหาที่เป็น สไลด์ PowerPoint นะครับ นี่แบบนี้นะครับเนี่ยถ้าจะเข้าไปคลิกไปที่เนื้อหาแรก สไลด์ PowerPoint เน็ตช้าหน่อยนะครับสภาพอากาศ อ่าเห็นไหมครับ จะเป็นสไลด์ PowerPoint นะครับนี่เราจะเข้าไปศึกษาเองได้เลยอันนี้นะครับตรงนี้นะ อ่า ส่วนที่สองนะครับจะเป็นวิดีโอบรรยายเนื้อหาจาก PowerPoint ถ้าไม่สะดวกตรงนี้ไม่เป็นไรครูอัพลง YouTube ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อ่าถ้าเข้าไปเป็นไงก็จะดูเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ่าเน็ตไปอีกแล้ว เน็ต จะร้องไห้ อ่า อ่านี่เนื้อหามาแล้ว นะครับเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง
เศรษฐกิจด้วยนะครับ แล้วก็
เห็นไหมครับ
เรื่องที่สองนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเพาะเมล็ด
อ่า
ครับ เรื่องที่สามก็จะเป็นการปักชำ
อันนี้นักเรียนจะเพิ่มจอใหญ่ในกดตรงนี้นะ
และเรื่องสุดท้าย เรื่องที่สี่จะเป็นการตอนกิ่ง
เห็นป่ะ เห็นป่ะเข้าไปปุ๊บตรงนี้เข้าไปดูเนื้อหาได้เลยครูลิงก์ไว้เรียบร้อย
ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง ครับ
อ่า
เรื่องที่หนึ่งครับ
จอเล็ก
ครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ
อ่าตรงนี้จะเป็นบรรยายเนื้อหาเรื่องที่หนึ่งจะมีแค่สองนะครับจะไม่มีกิจกรรมเสริมทักษะนะครับอ่า ต่อมาดูตรงนี้นะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สองนะครับจะเหมือนกันเลยนะครับจะมีสองส่วนเหมือนเรื่องที่หนึ่งก็คือเนื้อหานะครับกับ วิดีโอบรรยายเนื้อหาแต่จะเพิ่มนะครับเรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สี่จะเพิ่ม คลิปนำเสนอขั้นตอน ไม่มีอะไรมากเลยกดเข้าไปเหมือนเดิมครับเข้าไปศึกษาตรงนี้นะครับ ปัญหาคือเน็ตเราช้ารอแป๊บหนึ่งนะครับสภาพอินเทอร์เน็ต เออ อ่า <laughs> อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
อ่านี่เห็นไหมครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอนะครับ
เหมือนกันเลยนักเรียนถ้านักเรียนทำจอใหญ่ เรียนกดตรงนี้จอใหญ่
ขั้นตอนนะครับการ
อ่าเห็นไหม
ขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการเพาะเมล็ดนะครับ
อ่า
ซึ่งในส่วนของ เนื้อหานะครับในภาคของทฤษฎีนะครับ ผมก็ได้ลงคลิปเอาไว้ เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับและวิธีการนะครับที่จะขยายพืชโดยการ
อ่า โอเคไหมโอเคไหม
เพาะเมล็ดนะครับ
นะเข้าเข้าได้แล้วนะ
ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะครับ ผมนะครับนายณัฐวุฒินะครับนามสกุลถาวรวงศ์นะครับ
อ่า อ่าเราไปดู
และวันนี้
และเพื่อเป็นการเช็คชื่อนักเรียนง่ายมากเลยเช็คชื่อง่ายนักเรียนเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปนะคอมเมนต์แค่ชื่อชั้นเลขที่พอครูก็จะเช็คว่าเฮ้ยเข้ามาดูแล้วนะ ส่วนข้อสอบนี่มันลง Google Form อยู่แล้วใครที่ส่งก็คือขึ้นชื่อนักเรียนอยู่แล้วนะครับ พอนักเรียนดูนะครับอันที่ สองที่สามที่สี่เห็นไหมครับสอง สาม สี่จะมีเนื้อหาอยู่สามอย่างเหมือนกันหมดนะครับนะนี่เห็นไหมครับสามอย่างทั้งหมดสอง สาม สี่สุดท้ายศึกษา ในเนื้อหาพวกนี้ตั้งแต่เรื่องที่หนึ่งถึงเรื่องที่สี่เสร็จแล้วนักเรียนก็ ทำข้อสอบหลังเรียน หลังเรียนให้ครูเดี๋ยวมันจะขึ้น Google Form หรือครูประมวลผลเองนะครับแล้วเอาคะแนนมาใส่ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ อ่า และ อีกส่วนหนึ่งคือแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้สื่อตัวนี้นะมีทั้งหมดยี่สิบข้อ รบกวนนักเรียนเข้าไปติ๊กให้หน่อยตามความเป็นจริงเดี๋ยวคุณเข้าไปดูว่าเป็นแบบไหนนะครับ อ่ามันเป็นแบบ Google Form เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ไม่ไม่ไม่ใส่ชื่อไม่อะไรด้วยเห็นไหมเราไม่ต้องการชื่อเราต้องการรู้ความจริงเนาะอ่าถ้ามันเหมาะสมเลยว่าเนื้อหาที่ครูให้ไปสี่เรื่องเนี่ยเหมาะสมกับหน่วยนี้และมากที่สุดนั่นก็ติ๊กมากที่สุด นะถ้านักเรียนคิดว่ามันปานกลางก็ปานกลางถ้าคิดว่าน้อยต้องการเพิ่มเติมอะไรก็น้อยโอเคไหมครับ อันนี้เรียบร้อย เดี๋ยวจะให้ นักเรียนใช้โทรศัพท์ของนักเรียนนะครับเข้าผ่าน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับแล้วก็ลองใช้ดูนะครับว่าใช้ได้ไหมเป็นยังไงวันนี้ลองใช้ดูก่อนแต่ วันนี้แค่ทดลองเดี๋ยว เราจะต้องไปศึกษาจริงหลังเวลาเรียนเนาะเป็น เสริมความรู้กับทักษะของนักเรียนโอเคนะครับอ่าโอเค อ่าตอนนี้นะครับอ่านักเรียนเข้าได้แล้วใช่ไหมครับอ่าลองเข้าดูนะครับว่าสื่อของเราเป็นยังไงนะครับลองดูสิครับอ่า ไหนอาลีเป็นไงบ้าง อาลีได้ไหม
ได้ค่ะ
เอออ่าเข้าไปนะครับอ๋อของอาลีเข้าไปแล้วอันนี้เข้าอ๋อประวัติของครูไหนดูชัดชัย ชัดชัยได้ไหม อืมโอเคชัดชัยเข้าได้เรียบร้อย มาดูชิสพงษ์เป็นไงบ้าง ไหนครูดูดิ เออเข้าได้ เน็ตมันช้า อ่าขึ้นแล้วเนื้อหาขึ้นแล้วโอเค โอเคครับ อ่าเดี๋ยวนักเรียนเข้าได้แล้วนะครับครูจะให้นักเรียนใช้สื่อตรงนี้นะครับอ่าขอโทษเปลี่ยนไปที่ก่อน ใช้สื่อตรงนี้นะครับสื่อตัวนี้นะครับ ในการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับเพื่อเพิ่มอะไรครับเพื่อเสริมความรู้ของนักเรียนแล้วก็ฝึกทักษะของนักเรียน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
แล้วครูจะมีกิจกรรมเสริมทักษะให้กับนักเรียนนะครับ
วันนี้จบวันพรุ่งนี้ขอความกรุณาทุกคน
ในสามเรื่องก็คือเพาะเมล็ดปักชำแล้วก็ตอนกิ่งนะครับ
ไม่เดินผ่านใต้อาคารสามนะคะ ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะวันนี้จบวันพรุ่งนี้
อ่า
ขอความกรุณาทุกคนไม่เดินผ่านใต้อาคารสามนะคะ
เป็นกิจกรรมตัวนี้
ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมเสริมทักษะอยู่ตรงนี้นะครับ กิจกรรมเสริมทักษะ อ่า นี่เดี๋ยวครูจะส่งลงไปในไลน์กลุ่มนะครับกิจกรรมเสริมทักษะตรงนี้ให้นักเรียนลองทำดูนะครับตามขั้นตอนที่อธิบายในสื่อ เมื่อกี้นะครับอ่าในสื่อมัลติมีเดียเมื่อกี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ